ผมกลับมาอีกครั้งกับเกม Seven Knights Re:Birth กับผม Fang คนดีคนเดิมของทุกท่านนะครับผม วันนี้กลับมาอัปเดตประจำวันที่ 12 นะครับ ก็จะมีสิ่งที่เข้ามาใหม่เลยก็คือ costume ครับ วันนี้เรามาสุ่มแน่นอนครับผม แต่ก่อนอื่นเลยตามสัญญาที่เราเคยบอกกันไว้ครับ เราจะมา รีวิวตัวละคร เสี่ยวเฉียวนะครับ ตัวละคร support ส้มปลอมมาเลยที่เข้าพร้อมกับริโป้ว่าน้องเก่งแค่ไหน มาดูกันเลยมา
เด็กผู้หญิงน่ะแข็งแกร่งกว่าที่เห็นนะคะ
เสี่ยวเฉียวนะครับ มาในตำแหน่งเวทนะครับผมเป็นสายเวทนะ แต่ว่าน้องจริงๆน้องภาพเป็น support ให้เราแล้วนะครับ เพราะว่าน้อง buff ได้ดีมากนะครับผม อ่ะมาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง passive ทุกคนครับคุ้มกันอัมพาตครับ แล้วก็เมื่อโจมตีพื้นฐาน1ครั้งจะคุ้มกันอัมพาต2 turn นะครับ แล้วก็เมื่อ skill เตียงทำงาน1ครั้งจะได้รับโล่ป้องกัน 45% ของมันโจมตีเวทต่อเนื่อง2 turn และตัวเองจะได้รับปริมาณความเสียหายเวทเพิ่มอีกนะครับ 24% เลยเยอะมากครับ แล้วก็ up แล้วครับเพิ่มปริมาณความเสียหายเวทเป็น 29% นั่นเองครับ ซึ่งแบบ buff ตัวเองได้แรงมาก buff ตัวเองนะ ตัวเองนะครับ เน้นก็ตัวเองนะนับ buff ตัวเองนะครับ <laughs> ตามด้วยโจมตีพื้นฐาน ศัตรูครับ1ตัวนะครับความเสียหาย 100% ของโจมตีเวทครับ1ครั้ง ถ้า up แล้วจะเป็น200เป็น 120% นะครับ ง่ายๆพื้นฐานแล้วก็มา skill ล่างครับผมโจมตีเดี่ยวครับ ไม่สนป้องกัน1ครั้ง damage 270% ของโจมตีเวทครับ เมื่อเกิดความเสียหายจุดอ่อนจะสร้างความเสียหายไม่สนป้องกันเพิ่มเติมอีก 215% นะครับ แล้วก็พันธมิตรทั้งหมดจะได้ ลบ buff 2อันนะครับผม เมื่อ up แล้วตัวโจมตีจาก 270 จะเป็น 330 ครับ ซึ่งอันนี้ ก็ ทำให้น้องเป็น damage ได้ดีนะสู้ริโป้ได้ดีสายเจาะเกราะนะ แต่ว่าจริงๆน้องเป็น support นะครับ น้องไม่ค่อยได้เจาะเกราะหรอกจริงๆนะครับ น่าใส่แทงซะมากกว่านะ skill บนครับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงสุด2คนพลังโจมตีเวทเพิ่มขึ้น 25% ครับ แล้วก็โจมตีศัตรูไม่สนป้องกัน 340% นะครับ แล้วก็ติดเวทเบาบางด้วยอีก 26% นั่นเองครับ แล้วก็ ถ้า up แล้วครับพลังโจมตีเนี่ยความเพิ่มพลังเวทเนี่ยจาก 25 เป็น 30% ก็คือดีมากๆนะครับ ซึ่งแบบ skill นี่แหละเป็น skill buff ที่ทำให้คนพูดกันว่าทำให้ปาสคาลฉีดทีเดียวไฮด้าตาย นี่คือเป็นที่เขาเล่าลือกันมานะครับ มาดู C2 ของน้องกัน C2 ครับจะเพิ่มจุดอ่อนครับให้แก่ตัวเองนะครับ แก่ตัวเองนะครับ 39% นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น C6 C6 ก็เพิ่มความเสียหาย critical ครับ ความเสียหาย critical ครับ 24% 46% ให้กับ พันธมิตรที่เราโจมตีสูงสุดก็คือจากเพิ่มเวทแล้วเพิ่ม damage cri ด้วยครับให้กับพรรคพวกกันเองนะครับผม จากที่เห็นมาครับ skill ของน้องครับเป็น skill โจมตีที่เห็นนะครับส่วนใหญ่นะแต่จริงๆแล้วน้องให้ได้เป็น support ให้กับเรานะครับเพราะว่า มอสไฮด้าครับโจมตีตัวเดียวก็พอแล้วก็คือ ปาสคาลก็พอแล้วแต่ถ้าน้องเนี่ยทำจุดอ่อนได้ก็ถ้ายืนไหวก็โอเคนะครับแต่ผมจะไม่ลองนะผมใช้เป็นพวกกับ บล็อกนะครับเดี๋ยวลองดูอนาคตผมจะลองปั้นดูว่าดีแค่ไหนถ้าเป็นสายโจมตีนะครับ มาเดี๋ยวมาดูว่าผมเป็นยังไงบ้างนะครับ
เจ๋งไปนะเด็กผู้หญิงน่ะแข็งแกร่งกว่าที่เห็นนะคะ
นี่ก็เป็น เสี่ยวเฉียวคมหกนะครับเป็นตัวละครที่ได้มาเลยครับ C2 นอนอจากกิจกรรมนะผมไม่ได้สุ่มเลยนะได้จากกิจกรรมนอนอเลย2อันครับก็ผมใช้เป็นเซตป้องกันครับเพื่อให้น้องยืนถึงได้ครับแต่ว่าจริงๆแล้วครับเห็นแล้วว่ามีบางส่วนที่ใช้เป็นโจมตีก็ได้โจมตีนะครับเป็นเซตบอสได้อยู่ครับเป็นอัตราคลิเป็น damage ได้เพราะว่าน้องเล่น damage ได้เหมือนกันนะครับ ของที่แนะนำครับผม ก็ถ้าเป็นเซตบล็อกก็บล็อก HP ไปครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับน้อง จะเป็นสาย buff ซะมากกว่าแนะนำครับให้ up skill ให้น้องให้ดีๆครับแล้วก็ถ้าได้ C6 ก็จะดีมากทำให้ทีเดียวร่วงได้เลยนะครับแต่ว่า C2 ก็โอเคแล้วแรงแล้วแต่ถ้า C6 จะแรงกว่านี้นะครับ ส่วนตัวเทียบระหว่างน้องเสี่ยวเฉียวกับ น้องกัปตันเรากัปตันเลยเนี่ย ตัวละครเยอะมากแล้วแบบ วิกตอเรียนะครับ
มัวลังเลอะไรเจ้าเด็กน้อย
ผมว่า ต่างกันนะครับในระดับหนึ่งการเพิ่มเวทอะไรพวกนี้การ buff ก็ต่างกันในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้า C6 จะต่างกันมากเพราะว่า อันนี้จะเพิ่มมาถ้า C6 นะครับจะเพิ่มเป็น 35% นะครับ ในการ buff ตัวละคร1ตัวแต่ถ้าเป็นน้องเสี่ยวเฉียวนะครับ
เด็กผู้หญิงน่ะ
จะ buff
แข็งแกร่งกว่าที่เห็นนะคะ
31% แต่ถ้า6ดาวจะเพิ่มความเสียหาย critical ด้วยอีก 16% ทำให้ปาสคาลยิงได้แรงมากๆครับผม มาเรามา test กันว่าเป็นยังไงนะครับผม test ดูว่าต่างกันแค่ไหนแต่ว่า ส่วนตัวถ้า C2 ไม่ต่างกันมากใช้ วิกตอเรียก็ได้แต่ว่าอย่างที่บอกว่า น้องแค่เป็น damage ให้เราได้เฉยๆนะครับแต่ถ้า C6 น้องเก่งกว่าอยู่แล้ว อ่ะที่ผมก็มีประมาณนี้นะครับก็จะเป็นบิสกิต C2 ครับแล้วก็จะเป็น วิกตอเรียครับ C12 นะครับ เป็นลูซี่ครับ C12 นะครับแล้วก็ปัสขาว C6 ลีน่า C6 นะครับประมาณนี้ผมมาตั้งค่าโดยประมาณนี้นะครับ จะเป็น บิสกิต buff ครับ ลูซี่ล้างครับ ตามด้วยวิกตอเรีย buff ครับ ตามด้วย debuff ครับแล้วก็เป็นปัสคา2 skill เรียงอย่างนี้เพื่อให้ฉีดซ้ำอีกทีหนึ่ง มาดูกันว่าจะรอดไหมนะครับ ติด buff เรียบร้อย ไอ้ด้านใช้ skill มาทำให้เราติด debuff ก่อแตก โอ้ ก่อแตกเรียบร้อยโดน damage เข้าแรงมาก เราใช้ ลูซี่ล้างครับ
เฮ้ย
ตามด้วยใช้วิกตอเรีย buff ครับ วิกตอเรีย buff
กองโจรสลัด ตามฉันมาได้เลย
ตามด้วยลูซี่ครับ debuff ตี6จะ debuff ใส่ตัวหลังให้ด้วยนะครับ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
เรียบร้อย
เฮ้ย
แล้วก็ปัสคาวชีด
จงสิ
จะได้ประมาณกี่เท่าไหร่
พลังแห่งการทำลาย
ไปเยี่ยง180,000ครับ180,000แล้วก็เดี๋ยวใช้ปัสคาว ปัสคาวจะ ใช้ buff เองเพื่อ reset cooldown นะครับ
เปล่งประกาย
แล้วก็ฉีดที่หนึ่ง ฉีดวิ่งเข้าไป
พลังของจักรพรรดิ
ปึ้ง180,000 2ฉีด
เมตตาจากข้า
ประมาณนี้ครับกับ น้อง วิกตอเรีย นะครับ ต่อไป เราจะเป็น น้องเสี่ยวเฉียวกัน เสี่ยวเฉียวเสี่ยวเฉียวแปลกชื่องงๆนิดนึง
เด็กผู้หญิงน่ะ
กัน
แข็งแกร่งกว่าที่เห็นนะคะ
เสี่ยวเฉียวเป็น C2 ครับเป็นกิจกรรมเขาแจกมาตาม quest นะครับได้ C2 แน่นอนเลยนะครับมาดูว่าน้องจะเป็นยังไงนะครับ ใช้เหมือนเดิมครับ เป็น skill ที่เรียงแบบ เป็นเสี่ยวเฉียว buff ก่อนครับตามด้วยลีน่าครับแล้วก็นี้ถ้าใครเก่งๆแล้วอันนี้ไม่เอาก็ได้นะถ้าแบบแรงๆแล้วถ้าเป็น C6 แล้วนะแต่ผมยังก็เลย เอาอย่างนี้ก่อน นะครับกันตายอันนี้กันตายเฉยๆครับเกี่ยวกับกันตาย ลองดูกัน
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ
อันนี้ชีดปั๊บครับ
ขอบอก
แล้วก็ไฮด้าเราใช้เกาะแตกแต่เรานะครับ เกาะแตกเรียบร้อย ลูซี่ล้าง นี่ลูซี่ไม่ต้องล้างนะ เสี่ยวเฉียว บัฟ
ทุกสิ่งคือฝันของผีเสื้อ
ก็เป็นลูซี่ครับปิดครับ ฟอสคาวชี ไม่รู้ว่าจะแรงแค่ไหนดูกัน คาวชี
พลังแห่งการทำลาย
เปี้ยงประมาณ201,000แรงขึ้นครับ
ลงโทษประหาร เฮ้ย ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ
เปรี้ยง300,000 ประมาณนี้ครับ
เสียงรบกวนหายไปได้สักที เด็กผู้หญิงน่ะแข็งแกร่งกว่าที่เห็นนะคะ
ก็ประมาณนี้กับน้อง เสี่ยวเฉียวนะครับก็ที่เห็นว่าสุดท้ายแล้วน้อง2ฉีดเหมือนเดิมครับแต่ว่าเราจะทำเป็น C6 นะ C6 อาจจะเป็น2ฉีดได้เลยนะเพราะว่า skill น้องจะเพิ่มความเสียหายคีด้วยนะครับแต่ว่าความแรงแรงกว่าวิคตอเรียแน่นอนครับผมที่บอกว่าสุดท้ายแล้วตอนนี้เขาจะแจกเป็น C2 กิจกรรมนะแจกเป็น C2 ไม่รู้ว่าหมดยังจำไม่ได้ถือว่าคุณยังมีอยู่นะครับเป็นกิจกรรมของตรุษจีน ของปีนี้ยังมีอยู่นะ แต่ถ้าอัพเป็น damage ก็น่าจะทำให้เราจบภายในฉีดเดียวก็ได้เพราะว่าน้องก็ damage ไม่เบานะครับแรงนะครับ300กว่าแรงนะครับ แรงมากๆนะครับ ก็จะประมาณนี้กับน้องเสี่ยวเฉียวของเรานั่นเองครับผม อ่ะต่อไปครับที่เราจะมาเล่นกันก็คือเป็นการสุ่มเรียก costume นั่นเองครับ costume ที่เข้าใหม่ครับเป็น costume สีส้มนะครับที่คงเห็นกันแล้วว่าเป็น costume ของน้อง น้องร็อคสตาร์ ธรูดเองครับธรูดครับตัวละครที่มาตอนแรก C6 meta ทีมถึกที่ดีมากปัจจุบันแล้วน้องตก meta ไปสักพักเนี่ยมา patch เดียวนะครับก็หายไปแต่ว่า skin น้องมาใหม่ก็ซึ่งว่าผมสุ่มอยู่แล้วผมชอบ skin นะผมชอบ skin เก็บ skin เยอะๆนะผมชอบเก็บอยู่แล้ว นะครับ เดี๋ยวมาดู skill ว่าน้อง skill เป็นยังไงบ้างนะครับ skill ผมเอาเปิดแบบยาวนะครับจะได้นานๆหน่อย skill ธรรมดา สุดยอด skill ล่างครับ เป็นไงสไลด์มาคอนเสิร์ตยอดสวยสวยมากแต่ว่า skill บนครับ
ยังมีใครกล้าบอกว่าไม่สนุกอีกไหม ขอเสียงหน่อย
เป็น skill ที่โคตรนานนะครับแล้วสวยนะแต่นานมากเลย <laughs> ก็เป็น skill เดียวที่ตอนเปิดตัวของนี่แหละเปิดตัวเนี่ย skill เดียวกันเลยนะครับที่เปิดตัวหน้าจอออกมานะครับ ก็ เดี๋ยวบอกครับการันตีของ skin นี้ก็คือ 33,000 เพชรครับผมใครไม่ชอบไปกดตัวได้นะครับมีริปโป้ยังอยู่นะแล้วก็ skill แล้วก็ทูตเข้ามาใหม่ด้วยที่เข้ามา rerun อีกทีนึงเพื่อให้เปิด skin นั่นเองครับผม ไม่รู้ว่ามี buff เพิ่มเติมไหมไม่ทราบนะแต่ว่า ธรูดไม่ใช่ตัวละครที่น่าเล่นเท่าไหร่นะในช่วงนี้นะแต่ก็มี C6 ไว้ก็ดีติด ID ไว้แต่ผมมีแค่ C1 ก็พอแล้วมีตัวละครไว้เล่นครับผมไม่ได้ทีมถึกนะไม่ได้ทีมอื่นเป็นกายภาพเวทอะไรมากกว่าทีมถึกไม่ค่อยแตะเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ปั้นธรูดไว้แต่ว่าทีมแบบได้เฉยมาเริ่มดูกัน ครั้งแรกครับฟรีเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่บอกว่าผมเกลือมาตลอดนะ เป็นราชาเกลือที่แท้จริงนะ เรียบร้อย อันแรกไปแล้วได้ต่ำสุดเลยเสมอนะครับ มา 1,000 ผมนี่ ถ้าการันตีเนี่ยเรียกว่าสมฉายาเกลือราชาเกลือนี่ครับแต่ถ้าได้ก่อนแต่ว่าราชาเกลือผมถูกทำลายแบบหนึ่งแล้ว นะ มาไม่พูดฟังเพลง เราเปิดต่อกันเลยเฮ้ยเฮ้ยไม่แน่เฮ้ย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 เรียบร้อยครับตัว <laughs> อะไรครับการันตีจริงไม่เอานะ โอ้ตัว อีกแล้วกับท่าน อีกรัวๆแสงลุงๆหน่อยไม่ลุง ขัดแกนพอดีเลย นะครับ อันนี้มีแต่ของดีนะของดีดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่อันนี้ก็ดีนี่ก็ดีนี่ก็ดีนี่ก็ดีนะครับแต่อันเนี้ยไม่ค่อย work เนี่ยเป็นยังไงไม่ค่อย work ผมมีแบบ100 กว่าล้านน่ะ ออกแล้วปะออกแล้วปะออกแล้วปะ ไม่น่าพูดว่ามันดีเลย อันนี้ดีกว่าอยากได้มากกว่าตัวดีกว่า เฮ้ยลุงมาลุงมาหน่อย เอ้ย อย่าเอาสายยาเกลือมาพูดอย่างนี้สิ ลุงหน่อยลุงหน่อย400เหลือ2 อันแล้วนะครับ อัน top ระหว่างคู่ 10% กับ 100% 10 กับ 90นะครับ อย่าการันตีขอละอย่าการันตีเฮ้ยเฮ้ยลุงได้แล้วได้แล้วได้เลยได้เลย
เอาละไคลแม็กซ์ของโชว์นี้คือนี่ไงล่ะ โดดโดดลุกขึ้นมา จะจัดเต็มแล้วนะ เย้ ขอเสียงหน่อย ไปโดดกันต่อเลยไหม
ผมไม่ล้างตู้นะครับครั้งนี้ราชาเกลือผมก็โยนดีกับเขาบ้างครับดีเรียกดีอ่ะเกือบล้างนะฮะ <laughs> ถามว่าอันนี้น่าเอาไหม น่าเอาแต่ว่า เราหาได้จากที่อื่นได้นะครับหาจากว่าการซื้อไอหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราหาได้นะครับอันนี้ไม่จำเป็น 6,000 เพชรไม่จำเป็นนะฮะแพงมากๆนะครับ ก็ ถือว่าครั้งนี้ไม่ล้างตู้นะไม่ล้างตู้ไม่ล้างตู้ถือว่า GM แจกดีอยู่สำหรับเป็นผม งั้นเกือบตายนะ <laughs> รู้กันว่าเป็นยังไงบ้างพี่กินมาดูกัน
ความอ่อนแอเนี่ย เลวร้าย สุดๆเลยล่ะ
นี่คือทูตของผมครับทูตผมเป็น 40 นะใส่อุปกรณ์เป็นอัตราคีครับผมเพื่อเพิ่มคีกับน้องนะครับเป็นโจมตี damage หน่อยเพราะว่าน้องเป็น damage up skill แล้วครับเป็น skill นี้กับ skill นี้จริงว่า up skill อันนี้ด้วยนะครับก็ดีเหมือนกัน skill นี้ดีกว่า ครับทูตนะครับตัวละครที่ควร up skill ทั้งหมดนะครับ เพราะว่า skill น้องนี่คือแบบต้อง up อะต้อง up จริงๆอะไม่ up นี่คือคนละเรื่องเลยนะครับ มาดูกัน costume ครับ ไม่ใช่ costume ในรูปภาพ
แอร์เนี่ย
costume ครับ
สุดเลยล่ะ
ปึ๊บ
เนี่ย
ปึ๊บ
โดดด้วยกันหรือยัง
พร้อมใส่เรียบร้อย โอ้โหแต่นี่กีตาร์ก็ชอบเลยบีทเบสหรือกีตาร์เบสเรียกเบสอะ ชอบนะ แต่เทียบกับ ไอดอล
บทเพลงของฉันจะส่ง
เอฟเฟกต์พื้นหลัง
ไปหาเธอ
ก็สมศักดิ์ศรีอยู่
เปรียบปราณสายลม
สมชื่อ สมชื่อสมชื่อสมชื่อ
ผู้รับใช้เจตจำนงแห่งแสง ย่า
สมชื่อถือว่าสวยถือว่าสวยถือว่า skin สวยนะชื่อแบบถือว่า skin สวยดี นะครับสวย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 ได้อยู่ ก็จะมีลายเส้นนะครับเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบนี้ให้เลย ครับผมก็เป็นหน้าปกผมนั่นเองนะ อย่างที่บอกว่าใครไม่ชอบทูตครับไปเปิดริโป้ได้ตัวริโป้ยังอยู่นะ ไปเป็นทางเลือกระหว่างคนเอา skin กับคนที่เอาตัวเก่งอันนี้นายก็ไปเอาตัวดีกว่านะครับ skin เอาไว้เสริมสวยเฉยๆเพราะ skin ไม่ได้บวก buff อะไรเลยนะครับ มีความสวยงามอย่างเดียวนะครับผม ก็ประมาณนี้กับการเปิดทูตของผมครับแล้วก็เป็นการรีวิวเสี่ยวเฉียวที่ผมเคยบอกว่าจะรีวิวให้และเดี๋ยวผมอาจจะไปเปิดตัวละครในอนาคตอาจจะเปิดเป็นตัวเสี่ยวเฉียว C6 อะไรเงี้ยดูว่าน้องจะเก่งในแค่ไหนแต่คิดว่าถ้า C6 แล้วคงจะฉีดเดียวแบบที่คนอื่นเขาทำกันได้นะครับเพราะว่าเพิ่ม damage cri ได้ตั้ง 40% นะค่อนข้างแรงและค่อนข้างดีเลย ก็วันนี้ประมาณนี้กับการรีวิวตัวละครเสี่ยวเฉียวแล้วก็เปิดให้เราดูซึ่งเราเห็นแล้วว่าผมเนี่ย ก็ดวงดีหรือเปล่า อีกหนึ่ง roll ก็จะการันตีแล้วนะถือว่าเราไม่ 33,000 นะตกที่ประมาณ 27,000 ได้ไหม 27,000 นะ 27,000 ได้อยู่ถือว่าไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับการอัปเดตใหม่นะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าจะเล่นเกมนี้ให้น้อยๆลงนะเพราะว่า เกมไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตครับในปัจจุบันนะครับมีตัวละครเข้ามาเรื่อยๆแต่คอนเทนต์ไม่ค่อยมีแล้วนะครับแต่ว่าอัปเดตใหญ่จะมาครั้งหน้าคือการเพิ่มชั้นระหว่าง raid ใหม่นั่นเองครับแล้วก็ด่านใหม่จะเพิ่มมาแล้วด้วยในอนาคตก็เตรียมตัวรอรับอัปเดตใหม่ได้เลยสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย